คุณภูมิธรรมยืนยันทักษิณไม่ได้ร่วมโต๊ะกินข้าวกับนายกเรื่องปรับครม.ก็ไม่ได้คุยกันคุณภูมิธรรมนะคะผู้ที่ทำเนียบรัฐบาล ก็บอกว่าการทานอาหารเมื่อวานนี้ที่โรสวูดเนี่ย ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร มีคุณทักษิณร่วมโต๊ะอยู่ด้วยไหมคุณภูมิธรรมบอกว่าไปกินข้าวกับคุณเศรษฐาไม่มีอะไรเลยเป็นการคุยกันสองคนกับคุณเศรษฐาเป็นการเร่งหารือในส่วนของพาณิชย์ บังเอิญว่ามีงานหลายเรื่องต้องหารือกันแล้ววันที่ 27 คือวันเสาร์เนี่ย นายกเศรษฐาจะไปจันทบุรีไปดูเรื่องทุเรียนข้าวของแพงนะแต่ไปดูเรื่องทุเรียน
อืม <laughs> แล้วก็เลยมาคุยกันเรื่องทุเรียนเท่านั้นเอง
ค่าแพงของ ใช่ไปคุยเรื่องทุเรียน
อ๋อ ครับ
ซึ่งมันอยู่ในช่วงผลผลิตจะออกสู่ตลาดก็เลยมาคุยกัน
อืม
ถามว่าได้มีการนำรายชื่อคนที่คาดว่าจะมีการสลับสับปรับเปลี่ยนเก้าอี้รัฐมนตรีมาคุยไหม คุณภูมิธรรมตอบว่าไม่มี เรื่องนี้อยู่ที่ท่านนายกเศรษฐาถ้าท่านนายกเศรษฐาตัดสินใจอะไร อยู่ที่ท่านนายกเศรษฐาเพราะท่านนายกเศรษฐาเป็นคนที่รู้รายละเอียดที่สุด และในวงรับประทานอาหารกลางวันมีหมอพรหมินทร์เลขานายกร่วมด้วยไหม มีส่วนหนึ่งรายละเอียดในการหารือคือเรื่อง FTA เขตการค้าเสรี เรื่องการทำประมงผิดกฎหมาย แล้วเรื่อง IUU และอีกหลายเรื่องก็จะมีการมอบหมายตัวแทนที่ชัดเจนไปคุยกับสหภาพยุโรปซึ่งได้มีการหารือมาทางประเทศไทยก็เคลียร์เรื่องต่างๆที่ค้างค้างหลายเรื่องเนื่องจากเป้าหมายของไทยคือ FTA กับ EU ต้องสำเร็จและมากขึ้นยอมรับว่ายังมีเรื่องที่ค้างค้างอีกหลายประเด็นจึงได้มีการพูดคุยกันระหว่างนายกเศรษฐาผมภูมิธรรม และเลขาหมอมิ้งไปฟังเสียงค่ะ
ไม่มีอะไรเลยผมคุยสองคน กับท่านนายก
แล้ว
ก็เป็นการเรื่องหารืองานของผมอะนะพอดีมีงานที่เราจะต้องคุยเรื่องหลายๆเรื่อง ที่เป็นงานครั้งแรกท่านนายกก็จะไป จันทบุรีในเรื่องทุเรียนที่จะเป็นราคาสินค้าที่จะออกก็ได้คุยกันเรื่องเหล่านี้นะครับแล้วก็ท่านจะไปแล้ววันเสาร์เนี่ยวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยท่านจะไปจันทบุรี
ได้มีการเอารายชื่อของคนที่ว่าครม.ที่จะปรับเข้าปรับออกไปคุยกับ ไปหารือคุณทักษิณ
ไม่มีครับอยู่ที่ท่านนายกครับถ้าท่านนายกจะตัดสินใจไงก็ อยู่ที่ท่านนายกเรายังไม่รู้รายละเอียดเลยท่านเป็นคนประสานงาน
แต่เมื่อวานนี้ดูเหมือนว่ามีเลขาธิการนายกรัฐมนตรีไปด้วยเพราะว่าปกติก็เหมือนว่าไปตรวจสอบเอกสารอะไรหรือเปล่า
ก็เราคุยกันเรื่องของการที่จะทำ FTA เรื่องหลายๆอย่าง เรื่อง IUU เรื่องอะไรนะครับแล้วก็จะมอบตัวแทนที่ชัดเจนที่จะไปคุยกับทาง EU ทั้ง EU ก็ได้หารือมา ก็จะเคลียร์กันเรื่องต่างๆที่ยังค้างอยู่ EU เพราะว่าเป้าหมายของเราเราอยากทำ FTA กับ EU ให้สำเร็จได้มากขึ้นเพราะเรื่องที่ยังค้างอยู่มีเรื่องอะไรบ้างเราก็พยายามจะจัดทำแล้วก็นั้นด้วยก็ได้หารือกันทั้ง3คน
แสดงว่าในวงคุยเนี่ยไม่ได้พูดเรื่องปรับครม.เลยใช่ไหมคะ
3คนคุยกันไม่มีปรับครม.ครับ
อาจจะมี2 ต่อ 2นี่ไม่ทราบ
ไม่มี
2 ต่อ 2คือท่านนายกกับคุณทักษิณเนี่ย
ผม ไม่เห็นเลยครับ
ถ้าท่านรองขอถามให้เคลียร์คุณทักษิณไม่ได้ไป เจอคุณทักษิณที่โรงแรมใช่ไหมไม่มี
ไปคุยกันนี่ไม่มีท่านทักษิณครับเราไม่ได้พบท่านทักษิณ
ท่านคะและความคืบหน้าความชัดเจนของการปรับคณะรัฐมนตรีตอนนี้เพื่อลดความกระเพื่อมเนี่ยพอจะพูดได้ไหมคะในฐานะแกนนำว่ามันจะสิ้นสุดหรือว่าจะเสร็จแล้วเมื่อ
จริงๆเรื่องการปรับครม.นี่ต้องเรียนยืนยันจริงๆนะครับว่าเป็นเรื่องของท่านนายกรัฐมนตรีแล้วท่านนายกเองก็จะดูการบริหารราชการโดยดูการทำงานของรัฐมนตรีทั้งหมดนะครับถ้าหากว่าท่านเห็นว่าเดินหน้าได้อย่างดีก็เดินหน้าไปถ้าหากว่าท่านเห็นว่ามีปัญหาก็ต้องหารือกันซึ่งขณะนี้ยังไม่มีการหารือกันในเรื่องนี้ที่ชัดเจนนะครับมีแต่เรื่องข่าวที่ออกมาว่าจะปรับนู่นปรับนี่นะครับแต่ว่าในการหารือ กับพรรคร่วมเนี่ยผมได้คุยบ้างนะครับว่าเป็นยังไงสภาพเราก็คุยกันธรรมดาปกติที่จะประชุมกันเป็นประจำเดือนนะครับ ก็โดยทั่วไปก็คือ เราก็เห็นว่าถ้ามันไม่มีอะไรจำเป็นจริงก็ไม่อยากให้มีการปรับอะไรมากทั้งหมดเนี่ยการจะปรับก็ขึ้นอยู่สถานการณ์และขึ้นอยู่การตัดสินใจของท่านนายกรัฐมนตรีเป็นหลักนะครับ
ตรงนี้ในส่วนของพรรคร่วมเขามีการเสนอปรับไหมคะของพรรคอื่นนะคะที่ไม่เกี่ยวกับพรรคเพื่อไทยอ่ะ
ยังไม่มีครับมีแต่เพียงว่า มันเพิ่งทำงานได้ส่วนหนึ่งอะทุกคนก็กำลังประเมินแล้วก็เรื่องของพรรคร่วมก็เป็นเรื่องที่พรรคร่วมก็ประเมินกันเองนะครับแต่ว่าถ้าชัดเจนเมื่อไหร่ก็คงเสนอขึ้นมา
ท่านรองครับแล้วโฆษกจะปรับนะโฆษกรัฐบาลนะ
ก็
โฆษกรอง
ถ้าคณะรัฐมนตรียังไม่ปรับมันจะไปปรับโฆษกได้ไงก็ถ้าคณะรัฐมนตรีปรับ ชัดเจนก็อาจจะมีการปรับโฆษกก็ตอนนี้เรื่องโฆษกมันเรื่องเล็กกว่าเรื่องปรับครม.
หมายถึงปรับโฆษกคนเดียวเหรอถ้าปรับครม.เสร็จแล้ว
ก็ยังไม่ได้พิจารณาเรื่องโฆษกนะฮะถ้าเคลียร์เรื่องปรับครม.ถ้ามีจริงๆปรับเรียบร้อยก็ถึงไปปรับโฆษกแต่ว่าตอนนี้ยังไม่รู้ว่าปรับครม.เนี่ยไปถึงไหนต้องไปถามท่านนายกนะครับ โอเคนะครับ
นักข่าวถามว่าในวงทานข้าวเมื่อวานตอนเที่ยงยืนยันว่าไม่มีการพูดคุยถึงการปรับครม.เลยใช่ไหมจึงบอกว่าคนคุยกันไม่มีการในเรื่องการปรับครม.แม้แต่2 ต่อ 2ก็ไม่มีและไม่เห็นเลยว่านายกเศรษฐาได้คุยกับคุณทักษิณ ถามย้ำว่าเพื่อให้เกิดความชัดเจนทักษิณได้ร่วมวงกินข้าวด้วยหรือไม่คุยกันด้วยหรือไม่ภูมิธรรมตอบว่าไปคุยกันครั้งนี้ไม่มีนายทักษิณครับ เราไม่ได้พบกับท่านทักษิณครับ ถามถึงความชัดเจนความคืบหน้าในการปรับครม.จะเสร็จเมื่อไหร่ ภูมิธรรมบอกว่าข้อเท็จจริงแล้วเรื่องการปรับครม.นั้นเป็นเรื่องนายกเศรษฐา เศรษฐาจะดูถึงการบริหารราชการดูการทำงานรัฐมนตรีทั้งหมด ถ้าหากท่านเห็นว่าสามารถเดินหน้าได้อย่างดีก็เดินหน้าต่อไปแต่ถ้าหากมีปัญหาก็ต้องหารือกันขณะนี้ยืนยันว่ายังไม่มีการหารือกันในเรื่องนี้ที่ชัดเจนมีแต่ข่าวที่ออกมาว่าจะปรับตรงนั้นจะปรับตรงนี้แต่ยอมรับว่าในการหารือกับพรรคร่วมรัฐบาลได้คุยกันบ้างซึ่งก็มีการคุยกันเป็นธรรมดาปกติประจำเดือนทั่วไปถ้าเห็นว่าไม่มีอะไรจำเป็นก็ไม่อยากให้มีการปรับอะไรมากทั้งหมดถ้าจะปรับก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของนายกรัฐมนตรีเป็นหลักถามว่าในส่วนของพรรคร่วมรัฐบาลได้มีการเสนอปรับครม.บ้างไหมภูมิธรรมตอบว่าก็ยังไม่มีเพิ่งทำงานได้แป๊บเดียวเองทุกคนกำลังประเมินในเรื่องของพรรคร่วมรัฐบาลก็จะเป็นเรื่องของพรรคร่วมที่เขาจะไปประเมินกันเองถ้ามีความชัดเจนเมื่อไหร่เขาก็เสนอขึ้นมา นอกจากนั้นแล้วในภูมิธรรมยังพูดถึงการปรับโฆษกรัฐบาลบอกว่าถ้าครม.ยังไม่ปรับจะไปปรับโฆษกได้อย่างไรถ้าหากครม.ปรับชัดเจนแล้วก็อาจจะมีการปรับตำแหน่งโฆษกตอนนี้เรื่องโฆษกรัฐบาลเป็นเรื่องเล็กกว่าเรื่องการปรับครม.ทั้งหมดต้องรอดูความชัดเจนของการปรับครม.ประเด็นคือ บัง คุณภูมิธรรมบังคุณทักษิณ คุณทักษิณนั้นนั่งหลังม่านอ่ะ
ใช่ อืม อืม
คือนั่งปุ๊บต้องปิดม่านชึ่ง
อืม
ไม่ใครเห็นแล้วก็พูดอยู่หลังม่านแล้วทุกคนก็นั่งกัน3คนเรานั่งกัน3คนเราคุยกันเรื่องการบริหารชาติและการแผ่นดินคุยเรื่อง FTA IUU EU
ทุเรียน
เป็นเรื่องใหญ่ๆเรื่องที่เพราะต้องรีบคุยกันว่านายกจะไปเสาร์ที่จะไปดูเรื่องทุเรียน
อืม
ผักแพงหมูแพงไปดูเรื่องทุเรียน
อืม
ผักแพงหมูแพงไปตรวจสอบตลาดทุเรียน
เราจะไปคุยเรื่อง IUU อะไร
คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าหากว่าผักแพงหมูแพงแล้ว
อืม
เศรษฐาเนี่ยมาบริหารจัดการกับภูมิธรรมเรื่องผักแพงหมูแพงเนี่ยอันเนี้ย
ยังพอเข้าใจได้บ้างใช่ไหม
เรื่องโกหก
<laughs> แม่นึกว่าพอเข้าใจได้
ถ้าผักแพงหมูแพงแล้วไปดูเรื่องทุเรียนอันนี้เรื่องจริง
เออ เออเรื่องจริงนะอืมครับ
อันนี้เรื่องจริงว่าเศรษฐามีคุณสมบัติแล้วมีศักยภาพได้แค่นี้เอง คุณมีนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยของคุณทำได้แค่นี้เอง
อืม ครับ
คุณเศรษฐาไม่ใช่คนฉลาดนักไม่ใช่คนมีวิสัยทัศน์เขาอาจจะขายบ้านได้แต่เขาไม่สามารถจะทำอะไรให้กับประเทศชาติได้ประเทศชาติมันมีกลไกของรัฐ
อืม
มีกฎหมายหลายฉบับมีกติกามีความสลับซับซ้อนเพื่อปกป้องผลประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชน คุณเศรษฐาไม่ได้มีความฉลาดมากขนาดนั้นไม่ได้มี layer ในสมองมากขนาดนั้นไม่ได้มีเนื้อสมองมากขนาดนั้นไม่ได้มีรอยหยักมากขนาดนั้นและไม่ได้เป็นสีเทาขนาดนั้น
อืมครับ
โง่
โอเค สิ่งสำคัญคือทำไมต้องไปที่โรสวูดกรุงเทพ
ก็นี่ไง
โรงแรมโรสวูดกรุงเทพนะครับของบริษัทเรนเพลินจิตโฮเทลจำกัดมีเอมพินทองทาชินวัตรคุณากรลูกสาวของทักษิณชินวัตรเป็นเจ้าของ ได้มีการปิดกิจการชั่วคราวไปนะครับในช่วงโควิดกลับมาเปิดอีกครั้งหนึ่ง
ใช่
20 กันยายน 2565 การกลับมาเปิดครั้งใหม่เนี่ยนะครับในปี 65 โปรแกรมห้องพักเนี่ยนะครับค่าห้องพักเฉลี่ยเขาเรียกว่า 6 ดาวเลยนะครับ เฉลี่ยห้องละ 8,600 บาทต่อคืนแพ็กเกจ
อืม
Return to Rosewood ค่าห้องพักเริ่มต้น 12,000 บาทต่อคืน พร้อมกับ 3 ข้อเสนอให้เลือกนะฮะมีเรื่องลีมูซีน
ค่ะ
มีเรื่องบริการอาหารเช้า แล้วก็มีนวดสปาด้วยนะครับ โรงแรม Rosewood เนี่ยนะครับใช้เงินลงทุนไป 5,000 ล้านบาท ติดถนน เพลินจิตนะครับติดกับสถานีรถไฟฟ้า BTS เปิดบริการมาตั้งแต่ปี 62 ลงทุน 5,000 ล้านบาทนะครับรูปแบบอาคารมีดีไซน์เป็นเอกลักษณ์มีความโดดเด่นนะครับให้เป็นรูปของการไหว้พนมมือ อาคารสูง 30 ชั้นนะครับ
สามเหลี่ยมไง สามเหลี่ยมอืม
มีห้องพักจำนวน 158 ห้องเท่านั้นเอง นะ
อืม
เอมพินทองทาโพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมนะครับก่อนการปิดบริการนะครับบอกว่าเป็นหนึ่งในการตัดสินใจที่ยากลำบากของพวกเรา เนื่องจากว่าสถานการณ์ปัจจุบันตอนโควิดเนี่ยนะครับก็มีความผันผวนของเหตุการณ์นั้นนักท่องเที่ยว 2 ปีนั้นก็หายไปนะครับจากปีโควิด -19 นักท่องเที่ยวเคยมีประเทศไทยปีละ 40 ล้านคน แต่ปีนี้สถานการณ์ล่าสุดนั้นไม่เกิน 200,000 คน เราก็คำนึงถึงความปลอดภัยของลูกค้า ก็เลยปิดกิจการไปชั่วคราวแล้วก็กลับมาเปิดกันอีกครั้งหนึ่ง
นี่ไงเมื่อเช้านั่งรถมาชี้ให้ต้นตาลดูต้นตาลนี่คือโรสวูดที่เราผ่านทุกวันอืม
ครับ รู้สึกผมก็เพิ่งเข้าใจว่าเป็นรูปการไหว้นึกว่าทำอะไรเอียงๆนะ
อ่าเป็นตึกที่ตอนแรกพอสร้างออกมาแล้วคนตกใจคนนึกว่าตึกนี้เอียงอ่าอ่า
เป็นตึกเอียงๆครับ อ๋อครับ ทำไมต้องไปโรงแรมนี้ล่ะ
เออโรงแรมมีตั้งเยอะ
ทำไมต้องไปกินข้าวกลางวันที่นี่ล่ะเมื่อไม่มีคุณทักษิณเนี่ยทำไมท่านต้องเลือกที่นี่ล่ะ
แล้วทำไม ไม่นั่งกินที่ทำเนียบอ่ะ ก็ทำห้องหับเอาไว้ตั้งเยอะแยะอะทำห้องรับแขกทำห้องนอนห้องน้ำทำใหม่หมดจดเลยนี่รื้อใหม่หมดเลยกลัวเขาใส่เครื่องดักฟังอ่ะเออทำไมอ่ะกลัวอะไรอ่ะกลัวอะไรในทำเนียบหรอก็รื้อหมดไปแล้วไม่ใช่หรอฝ้าเพดานนะก็เห็นรื้อหมดรื้อกระทั่งแบบเพาะหญ้า
ทำไมต้อง ห้องนอน ครับ
สนามหญ้ากลัวจะแบบฝังสายฝังเสาฝังอะไรไว้กับโปะไปรื้อสนามหญ้าแล้วเจออะไรรู้ไหม
ครับ
บ้าตกใจ สปริงเกอร์
<laughs> พ่นน้ำ <laughs> นะครับไม่เป็นไรครับท่านก็อธิบายของท่านไป
เออ
เพราะว่าสิ่งที่สำคัญก็คือว่าถ้ามีคุณทักษิณอยู่ ก็คงจะถือว่าครอบงำกับพรรคเพื่อไทยไหม
ทำโพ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 
ในการที่จะมาปรับครม.ครั้งนี้
ไอ้โพ แอซุปทำโพไหม
คุณเชื่อไหมว่าการคุยกันที่โรสวูดไม่มีทักษิณ
อ่า
คุณเชื่อไหมหนึ่งเชื่อสองไม่เชื่อ
อ่าอ่า
ตามที่คุณภูมิธรรมว่าไว้
อ่า อ่า
คุณเชื่อไหมว่าคุยกันที่โรสวูดไม่มีทักษิณ
เออเออเออ
หนึ่งเชื่อสองไม่เชื่อนะครับ
เออ